ทุกคนถ้าเขาทำได้ทำไมถึงจะทำไม่ได้ สิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะคือทุกคนมองกระจกแล้วรักในสิ่งที่เห็น สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วในช่องของ RODJEEP ทุกคนเคยรู้สึกไหมว่าทุกความสำเร็จของเราอะเราต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราดีกว่าเขาเราก็ไม่ประสบความสำเร็จ เราจำเป็นต้องทำแบบนั้นไหม การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเอาอะไรไปจากเราบ้าง วันนี้เราจะมาดู mindset ที่จะช่วยให้เราเปรียบเทียบกับคนอื่นน้อยลงกัน จะมีอยู่สี่ mindset ด้วยกันที่เรารวบรวมมาให้ทุกคนในวันนี้ mindset ที่หนึ่ง เส้นทางของทุกคนแตกต่างกัน เส้นทางชีวิตของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันเลยสักคน บางคนอาจจะถูกลิขิตให้ประสบความสำเร็จเร็ว บางคนอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ในที่สุดมันก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน เส้นทางของเราไม่ไม่เหมือนกัน ข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกัน ทุกคนมันอาจจะมีคำสาปในการประสบความสำเร็จเร็วก็ได้นะ ดูอย่างจัสตินบีเบอร์ประสบความสำเร็จเร็วมาก แต่ก็คือทิ้งชีวิตทั้งชีวิตไปเลยในตอนแรก เพราะว่าเขายังไม่พร้อมกับความสำเร็จนั้น ฉะนั้นประสบความสำเร็จเร็วมันไม่ได้ดีเสมอไป เรามีเส้นทางที่ต่างกัน บางทีตอนนี้พระเจ้าอาจกำลังเตรียมตัวเราให้พร้อมกับความสำเร็จนั้นอยู่ก็ได้ทำให้เมื่อความสำเร็จนั้นมาถึงอ่ะเราจะไม่ตกใจเกินไป เราจะไม่ใช้ชีวิตแหลกเหลวเกินไป เราจะพร้อมกับความสำเร็จนั้น สิ่งสำคัญคือเราต้องเห็นว่าเส้นทางมันแตกต่างกัน และเราต้องไม่ด้อยค่าเส้นทางของเรา ชีวิตอ่ะมันไม่ใช่การแข่งขัน ถ้าเรามองเป็นการแข่งขันเมื่อไหร่นะ เราจะไม่มีความรู้สึกสันติสุขเลย เพราะว่าเรารู้ว่าถึงแม้ตอนนี้เราจะชนะ แต่ในอนาคตเราอาจจะแพ้ก็ได้ เพราะว่ามันเกิดการแข่งขันอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่รู้สึกภูมิใจในความสำเร็จเรา เพราะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีคนแซงหน้า อันนี้คือถ้าเรามองชีวิตเป็นการแข่งขันนะ เราจะไม่มีความสุขทุกคน แต่ถ้าเรามองชีวิตว่ามันเป็นการเดินทาง แต่ละคนก็เดินในเส้นทางของตัวเอง ในบางทีเราอาจจะเจอเพื่อนร่วมทางที่เดินในเส้นทางเดียวกัน แต่ในที่สุดเดี๋ยวเราก็จะแยกกันไปคนละทาง มันไม่มีใครที่เดินเส้นทางเดียวกับเราตั้งแต่ต้นจนจบ ฉะนั้นในเมื่อเส้นทางมันไม่เหมือนกันอะมันก็ไม่สามารถจะเอามาแข่งขันกันได้ ถ้าเรามองเป็นกีฬาอย่างเงี้ย สมมติถ้าคนนึงต้องวิ่งร้อยเมตรกับคนนึงต้องวิ่งสิบเมตร แข่งขันกันได้ไหมล่ะ เอาเวลามาเทียบกันเลยได้ไหม เส้นทางมันต่างกันแล้ว เราไม่สามารถเอามาเทียบกันได้ ถ้าเรารู้ว่าเราเส้นทางต่างกับคนอื่นเมื่อไหร่ เราจะไม่ไปกังวลกับเส้นทางคนอื่น สมมติว่า อุ้ย คนนี้ประสบความสำเร็จแล้ว ทำไมคนนี้มีบ้านมีรถแล้ว มันคือเส้นทางของเขาทุกคน มันไม่ใช่เส้นทางของเรา เส้นทางของเรา มันอยู่อีกเส้นทางหนึ่ง เส้นทางเนี้ยเป็นเส้นทางของเรา เรากำลังไปสู่ในสิ่งที่เราต้องการ บางทีอะสิ่งที่คนอื่นได้อะมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการด้วยซ้ำแต่เรารู้สึกว่าเราถูกบำบัดจากสังคมว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่นสังคมบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวแกต้องมีบ้านนะตอนอายุ ยี่สิบห้า เราก็เลยรู้สึกว่า อุ้ย เราอยากมีบ้านตอนอายุ ยี่สิบห้า ความจริงแล้วมันไม่ใช่ความอยากของเราด้วยซ้ำ มันคือความอยากของสังคม ฉะนั้นมองเส้นทางของตัวเองให้ดี อย่าหลงทาง เพราะว่าถ้าเราหลงทางไปเส้นทางคนอื่นเมื่อไหร่อะเราจะไม่มีวันไปสู่เส้นชัยของเรา keyword คือเราต้องยอมรับแล้วก็พอใจกับเส้นทางของตัวเอง อย่าไปกังวลแล้วก็มองเส้นทางของคนอื่น เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากไป มาลองดูบุคคลที่ประสบความสำเร็จช้าดูบ้าง เช่น เจ เค Rowling ทุกคน เจ เค Rowling เขียน Harry Potter ใช่ไหม แล้วก่อนที่เขาจะได้ตีพิมพ์ Harry Potter อ่ะ เขาส่งต้นฉบับไปให้สำนักพิมพ์หลายสำนักมาก แต่ก็ไม่มีใครตอบรับเขาเลย ตอนที่ เจ เค เขียน Harry Potter เขาอยู่ในสภาพที่แบบค่อนข้างยากจน ถามว่าเขาเลิกทำอาชีพนักเขียนไปทำอย่างอื่นไหม ก็ไม่ใช่ เขายังรู้ว่าเส้นทางเนี้ยยังไงถ้าเรา keep ทำไปเรื่อยๆ เราต้องประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันคือเส้นทางของเรา เราอาจจะแค่ใช้เวลานานกว่าคนอื่นแค่นั้นเอง ในที่สุดสุดท้ายแฮร์รี่พอตเตอร์ถูก publish ขึ้นมา กลายเป็นหนังสือที่ดังมากทั่วโลกทุกคน เขาแค่ยอมรับว่าเส้นทางของเรามันไม่ได้เหมือนคนอื่นแค่นั้นเอง เส้นทางของเราอาจจะใช้เวลามากหน่อย แต่ว่าอย่าท้อไปยังไงเราก็ไปถึงปลายทางเหมือนกัน เมื่อมันถึงเวลาของเราเราก็จะพบกับความสำเร็จที่เป็นในแบบของเราเอง ฉะนั้นชีวิตของเราไม่ได้จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร มันคือการเดินทางโดยตัวของมันเอง อย่างเช่นในหนังสือเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวด เขาพูดสิ่งนี้ไว้ดีมากคือเรื่องเกี่ยวกับดอกไม้ ดอกไม้แต่ละชนิดผลิบานในฤดูกาลของมันเอง ตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาของคุณ อาจจะสายไปหน่อยเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่ถ้าฤดูกาลนั้นมาถึงคุณจะงดงามไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่น ดังนั้นในช่วงเวลาที่รอคอยจงเตรียมตัวให้พร้อม ทุกคนเชื่อในจังหวะชีวิตมันมีเวลาของมันเสมอ ทุกอย่างบนโลกนี้มีเวลาที่แบบ perfect time สำหรับมัน เราแค่ต้องรอ อันนี้บอกตัวเองอย่าใจร้อน RODJEEP mindset ที่ สอง คือเราต้องยอมรับตัวเองก่อน การที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเรารู้สึกไม่ดีอ่ะ เพราะว่าเราไม่พอใจในตัวเองตั้งแต่แรก ฉะนั้นถ้าเราอยากแก้ปัญหานี้ให้ได้ เราต้องยอมรับในตัวเองก่อน เราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วอย่าใช้มาตรฐานของสังคมมาวัดคุณค่าของเรา เรามีคุณค่าในตัวเอง มองเห็นตัวเองทางด้านมืดแล้วก็ด้านสว่าง เราสวยไม่พอสำหรับสังคมเหรอ ไม่เป็นไร เราสวยในแบบของเรา เราสูงไม่พอเหรอ ไม่เป็นไรตัวเล็กก็น่ารักดีออก มองทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่าง ด้านมืดไม่ว่ามันจะชั่วร้ายแค่ไหนนะ ยังไงเราก็ต้องยอมรับไว้ เพราะว่ามันคือตัวของเรา แต่เราไม่ได้หมายความว่าถ้าเราเห็นด้านมืดของตัวเองที่เราไม่ชอบ ให้เราปล่อยมันไปอย่างนั้นนะ ด้านมืดของเราอ่ะ เราแค่ต้องเห็นยอมรับแล้วก็พัฒนา แต่ก่อนที่เราจะทำ step การพัฒนาได้อย่าง healthy นะ เราต้องยอมรับตัวเองก่อน ยอมรับสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้เพื่อที่จะพัฒนาต่อไปเป็นคนที่ดีขึ้นในอนาคต ตัวอย่างเช่น อันนี้เห็นบ่อยมากคือเราไม่มั่นใจในร่างกายของเรา เรายังไม่มั่นใจในหุ่นของเราใช่ไหม ถ้าเราไม่มั่นใจเรารู้สึกว่าหุ่นเราไม่ดีถ้าเทียบกับคนอื่นอะอย่างแรกคือเราต้องยอมรับตัวเองให้ได้ก่อน ยอมรับหุ่นตัวเองให้ได้ก่อน เราต้องทำให้เรารู้สึกว่าเรามองหุ่นตัวเองแล้วรู้สึกพอใจได้ ไม่ว่าหุ่นเราจะเป็นยังไงก็ตาม ตอนแรกๆมันอาจจะฝืนมากๆเลยนะ ที่เราจะรักหุ่นของตัวเอง แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราจะเชื่อและรักตัวเองขึ้นมาเอง ทุกคนเราก็เคยมีปัญหานี้เหมือนกัน คือเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในหุ่นของเรา ถึงแม้ว่าตอนนั้นอะเราจะผอมกว่าตอนนี้ซะอีก สิ่งที่ทำแล้วได้ผลส่วนตัวคือเราต้องแก้ผ้าให้ตัวเองดู มองไปจนกว่า mindset ที่มันเกี่ยวกับร่างกายของเราจะดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นอะมันคือการพัฒนาละ ถ้าเรายอมรับแล้วเราพัฒนานะ มันจะเป็นได้ในทางแบบ positive มาก ฉะนั้นไม่ว่าอะไรที่ทุกคนรู้สึก insecure อะให้แก้มันให้ได้ เปลี่ยน mindset ต่อตรงนั้นให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปพัฒนามัน mindset ที่ สาม เปรียบเทียบเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ การเปรียบเทียบบางทีมันก็ไม่ได้แย่เสมอไป เราชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบ่อยมาก แต่เราไม่ได้รู้สึก negative กับตัวเองเลยทุกคน เพราะว่าเราเปรียบเทียบเพื่อหาแรงบันดาลใจ ถ้าทุกคนใช้เรื่องของการเปรียบเทียบเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเองนะ มันจะช่วยให้เราเติบโตขึ้นได้เร็วมาก เราต้องเปรียบเทียบเชิงสร้างสรรค์ทุกคน อย่าเปรียบเทียบเพื่อมาด้อยค่าตัวเอง เปรียบเทียบเพื่อจะทำให้ตัวเองดีขึ้น เปรียบเทียบที่จะมองหาว่าอะไรในตัวเขาที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้น แล้วเราสามารถปรับมาใช้ได้ไหมกับชีวิตของเรา การเรียนรู้จากความสำเร็จและความผิดพลาดของคนอื่นน่ะ มันง่ายกว่าการที่เราจะเริ่มจากศูนย์เลย ลองเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยที่ไม่ดูถูกตัวเองดู ลองถอดสมองความคิดไป มองแค่ logic ทุกคน ในสิ่งที่เขามีอะอะไรที่เขากับเราทำแตกต่างกัน มีอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราตอนนี้ได้ พยายามอย่ารู้สึกอิจฉา ใช้มันเป็นแรงบันดาลใจแทน ตัวอย่างเช่นถ้าเราเห็นเพื่อนคนหนึ่งประสบความสำเร็จด้านการเงินมากๆ สิ่งที่เราทำไม่ใช่ อุ้ยเขาประสบความสำเร็จเรื่องเงินมาก เราเนี่ยมันแบบคนล้มเหลว อย่าดูถูกตัวเองแบบนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถอดสมองออกไป มองแค่ความเป็นเหตุเป็นผล อะไรคือสิ่งที่เขาทำแล้วเราไม่ได้ทำ ลองไปส่อง story ส่องชีวิตเขาดู เขาลงทุนหรือเปล่า เขาอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องอะไร เขาหาเงินด้วยวิธีไหน อะไรที่เราสามารถทำได้ตอนนี้เพื่อจะพัฒนาความรู้เรื่องการเงินของเรา เปรียบเทียบเพื่อพัฒนา อย่าเปรียบเทียบให้ตัวเองรู้สึกแย่จำเอาไว้ทุกคน ถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกัน เราเป็นมนุษย์เราอยู่บนโลกเดียวกัน เราอยู่บนโลกที่มีระบบเดียวกัน ทุกคนถ้าเขาทำได้ทำไมถึงจะทำไม่ได้ เราอาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าเขา ถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นอยู่จุดเดียวกัน แต่ในที่สุดทุกคนเราเชื่อว่าไม่ว่าอะไรก็ตามบนโลกนี้นะ มันเป็นไปได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ทุกคน สิ่งที่มันปิดกั้นเราจากเป้าหมายนั้นน่ะก็คือ mindset ของเราเอง ถ้าเราเปลี่ยน mindset เราเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลก เรามองในหลาย ๆ มุมมองมากขึ้น ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ต้องหามุมนั้นให้เจอทุกคน ต้องมองไปในหลาย ๆ มุม มีเป้าหมายตรงนี้ไปทางนี้ไม่ได้เหรอ แสดงว่ามันต้องมีทางอื่นสิ เพราะคนอื่นยังไปได้เลย เอาเริ่มอารมณ์ขึ้น <laughs> ถ้าคนอื่นไปได้แสดงว่ามันมีทางทุกคน เราแค่ยังหาทางนั้นไม่เจอ เปรียบเทียบเพื่อการพัฒนาไม่ได้เปรียบเทียบให้เรารู้สึกแย่ mindset ที่สี่คือเราไม่สามารถทำให้ทุกคนรักเราได้ การเปรียบเทียบแบบบางทีมันมาพร้อมกับการรู้สึกว่าเราไม่เป็นที่รัก เราเป็นคนที่สังคมแบบละเลย เป็นคนที่ถูกมองข้าม แล้วมันจะทำให้เราดิ่งมาก แต่ความจริงแล้วเราไม่สามารถทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของเราได้ เรามีคุณค่าในตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมองเห็น เรามองว่าตัวเองเป็นเสื้อวินเทจปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อย่างเงี้ย คนที่เล่นเสื้อวินเทจเขาก็จะมองเห็นคุณค่าในตัวเรา แต่คนที่ไม่ได้เล่นเสื้อวินเทจไม่ได้รู้ว่าคุณค่าของเราเป็นยังไง เขาก็จะรู้สึกว่านี่มันก็แค่เสื้อธรรมดา คุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่คนมอง คุณค่ามันอยู่ที่เรา การที่เรายอมรับว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนรักเราได้อะจะทำให้เรารู้สึกสงบมากขึ้น แล้วก็มุ่งมั่นมองแต่คนที่เห็นคุณค่าในตัวเรา เราจะสามารถเลือกเพื่อนได้ถูกด้วย อีกอย่างนะทุกคนเรารู้สึกว่าถ้าเราต้องการให้ทุกคนในโลกนี้รักเราอะแสดงว่าเราผิดปกติละ มันมีอะไรในเราที่ต้องแก้ไขละ การที่เราอยากให้ทุกคนรักเราแล้วเราทำให้ทุกคนรักเราอะแปลว่าเราไม่มีจุดยืน คนที่มีจุดยืนจะมีคนเกลียดเสมอ อันนี้เรื่องจริง ถ้าเรามีจุดยืนในตัวเอง เรามีเป้าหมายของเรา เรามี boundary มีขอบเขตของตัวเองอะยังไงมันก็ต้องมีคนไม่ชอบเรา ถ้าทุกคนหันไปมองคนรอบตัวของตัวเองแล้วรู้สึกว่าทุกคนรักฉันหมดเลย มันอาจจะมีอะไรแปลกๆไปละ ฉะนั้นการมีคนเกลียดมันไม่ใช่เรื่องแย่ มันเป็นเรื่องปกติ วิธีที่จะเช็คว่าเรามาถูกทางหรือยังก็คือลองมองกลุ่มที่เกลียดเราดู ลองมองซิว่าคนที่เกลียดเราเนี่ยเป็นคนประเภทไหน ถ้ากลุ่มคนที่เกลียดเราอ่ะเป็นคนที่เรายกย่อง เป็นคนที่เราชื่นชม เป็นคนที่เราให้ความเคารพ อันนี้เราก็ควรกลับมาทบทวนตัวเองจริงๆมันอาจจะมีอะไรที่เราคิดผิดไป เพราะว่าคนที่เกลียดเราเป็นกลุ่มคนที่เรายกย่อง แต่ถ้ากลุ่มคนที่เกลียดเราเป็นคนที่เราไม่ได้ชื่นชมเขาด้วยซ้ำเราไม่ได้ยกย่องเขา เราไม่ได้รู้สึกเคารพเขาด้วยซ้ำปล่อยให้เขาเกลียดไปทุกคนมาถูกทางละ ทุกคนมีความคิดมีความชอบที่แตกต่างกัน เราไม่สามารถเปลี่ยนใจทุกคนได้ ฉะนั้นการที่เราจะมุ่งมั่นว่าเราอยากเป็นที่รักของทุกคนน่ะ มันเป็นการกระทำที่เปล่าประโยชน์ เพราะว่า มันคือการให้พลังงานกับอะไรก็ไม่รู้ การให้พลังงานกับการที่เขาจะรู้สึกยังไงกับเรา ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้คือเรา ความคิดของเรา สิ่งที่เราทำ ถ้าการกระทำของเราออกมาด้วยเจตนาที่มันดี แล้วเราเช็คแล้วว่ามันถูกอะเราก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก โฟกัสกับเจตนาของเราให้มากขึ้น แต่ทุกคนก็อย่าลืมกลับมาทบทวนเส้นทางของตัวเองเสมอด้วยนะ เราไม่ได้บอกให้ทุกคนว่าการมีคนเกลียดก็คือปล่อยไป ลองไปดูด้วยว่าการมีคนเกลียดมันเกิดมาจากอะไร ถ้ามันเกิดจากเหตุผลที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ปล่อยไป แต่ถ้ามันเกิดจากเหตุผลที่เราผิดจริงๆอะเราก็ต้องปรับปรุงและแก้ไขเหมือนกัน สุดท้ายเราไม่สามารถทำให้ทุกคนรักเราได้ แต่เรารักตัวเองได้ อันนั้นสำคัญที่สุด ทุกคนมีชีวิตที่แตกต่างกันหมด มีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันหมด การที่เรายอมรับตัวเองไม่ไปเปรียบเทียบเขาให้เรารู้สึกแย่ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นได้ มองหาว่าอะไรคือสิ่งที่เขาทำแล้วเราไม่ได้ทำแล้วเริ่มจากตรงนั้น มองให้เป็นแรงบันดาลใจแทนที่จะเป็นความอิจฉา และอย่าลืมว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนรักเราได้ แต่อย่างน้อยเราควรรักตัวเองให้มากพอ ทุกคนลองไปส่องกระจก ไปส่องกระจกตอนนี้เลย สิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะคือทุกคนมองกระจกแล้วรักในสิ่งที่เห็น ไม่ว่ากระจกมันจะสะท้อนตัวเราแบบไหนออกมา เราต้องรักในสิ่งที่เราเห็น รักในสิ่งที่เราเป็น หวังว่า mindset เหล่านี้จะสามารถช่วยทุกคนได้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาใช้เวลาร่วมกัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย ทุกคน ทุกคนอาจจะไม่ชินทรงผมของเรา ทุกคนก็จะเห็นเราทรงผมนี้ไปสักพักหนึ่งนะ